ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมอะ บอดแบดอะ
นั่นก็คือเสียงตด
เสียงตดบัด ศึกชิงลูกชิ้นไม้สุดท้าย
ยินปึ้ง
แห่งเกาะหญ้าเขียวบึงสีไฟ
สอง
หนึ่ง โอ้
ฟูคินมาแล้ว
นี่เปิด ใครจะได้เป็นเจ้าของไม้สุดท้าย
อ้าว
บุรพล แล้วนั่นสถาบันอะไรอ่ะอย่างเดียว สถาบันลื่น
ไม่ใช่คุณ
แค่ล้ม โอ้โห เอือ โอ้โหฟันกันคว่ำแล้วคว่ำอีกโอ้โหเท้าชี้ฟ้าเลยสปาร์ต้าจิ้มเอวจักรจีนิดๆอ่ะนะ เอือ ประชาชนดีตุดเลยเอาสปา เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิ้นร่วง วันนี้น้องภพจะไปไหนครับ
ไปเรียกโวคิน
ไปแคมปิ้งที่บึงสีไฟใช่ไหม
ใช่ใช่
เหรอเหรอ
แล้วก็ไปเล่นนักเรียน
เป็นจะไปเป็นนักเลงด้วยเฮ้ยใส่เสื้ออะไรมาเนี่ย เสื้อช่าง
ใช่
โอ้ยมีกระติกน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งกันเนาะ แล้วก็มีขนมมากินด้วย
แต่ปืนก็มีนะ
ปืนก็มีโอ้เอาปืนไปแคมปิ้งด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บึงสีไฟ
ยิงพี่กัดไงเอาไปยิงพี่กัดไง เอาไปยิงพี่กัด
โอ้น้องภพน้องภพใส่เสื้อช่างมาเลยเหรอครับ อันนี้เสื้ออะไรลูก
เพื่อช่าง
เสื้อเด็กช่าง
ใช่
เอ๊ะเสื้อช็อปมันเหมือนในหนังอะไรเนี่ยเรื่องอะไรนะ
ฟูคิน
ในหนังโฟคิง โอ้เตรียมจะไปตีกันเลยเหรอครับเนี่ย จะไปมีเรื่องกับใครครับลูก เฮ้ยมีอาวุธด้วยเหรออุ้ยอาวุธ อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย โอ้โหอาวุธของเด็กช่าง
อันนี้ดาบพี่เนี่ย
อันนี้อันนี้น้องภพอยู่แก๊งอะไรลูก แก๊งอะไร บุรพันธ์ประชาชน
ประชาชน
โอ้โห ปืนปืนรุ่นไหนเนี่ยลูกทำไมต้องต้องมีหนังกระติกยิงไอ้มันพันพัน <laughs> หนังยางยิงเงี้ยลูก
เดี๋ยวปืนแตก
อ๋อเดี๋ยวปืนแตกเดี๋ยวมันจะพังซะก่อนใช่ไหมลูกยังไม่ทันยิง
มันคือหนังก็
โอ้อุ้ยนั่นเอา เดี๋ยวมันจะออกไปถนนเลยนะลูกนะแล้วมันก็เก็บไม่ได้นะเข้าท่อไปเลยนะ
หนังกระเต๊ะหายไปแล้ว
แล้วตอนนี้น้องภพมารอใครอ่ะ
รอรอพี่กัดแก
รอพวกเหรอ
ใช่
อ๋อรอพวกแก๊งเดียวกันเหรอจะไปตีกับแก๊งไหนเนี่ยโอ้โหเตรียมใส่เสื้อเด็กช่างแล้วเพื่อนๆเสื้อปู่ป่ะเนี่ยลูกฮะ ได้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  เสื้อปู่ก็เท่ครับ
ระเบิด
ตอนนี้แก๊งพร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วเหรอ
ใช่ผม
โอเคพร้อมแล้วพร้อมไปปิกนิกได้นะครับ
แต่พี่บูไม่ได้มา
อ๋อเหรอ
พี่บูก็กลับบ้านไปแล้ว
<laughs> ถึงแล้วครับถึงแล้วครับตรงนี้ครับลานหญ้าเขียวครับมีทางเดินเข้าอยู่ตรงนี้ป่ะเดี๋ยวเราแบกอุปกรณ์ของเราลงไปกันเร็ว
เอา ต้นเผาหาย
โห โฟคิง ปีนลงได้ไหมครับเด็กช่าง
ได้
เอ้ยเออ แค่นี้ชิวๆทางเข้าวิเศษนี่เหรอ
ทางเข้าวิเศษ
โอ้ทางนี้เอาเอาแบกของกันไปด้วยน้องภพอ่าพี่พลเข้ามาเลยครับโอ้โหวันนี้มาแคมปิ้งมาปิกนิกกันที่ บึงใสสีเอ้ยบึงสีไฟ ว่าไงลูก ล่วงหมดเด้อ อาวุธจะล่วงหมดนะยังไม่ทันเปิดกับใครเลยนะ มีเปิดแล้วมีปูดไหมวันนี้ลูก ถ้าเปิดก่อนเจอปูดไหมลูกวันนี้
ปุ่มด้วยว่าอะไร
<laughs> หัวปูดอะลูก เปิดก่อนเจอปูดไหม
น่าจะไม่ได้ปูดอย่างเดียวนะคะ
นะ
แดงด้วย
แดงด้วยเลย มาแล้วครับอันนี้ป่ะ
ตรงนี้น้ำมันเปลี่ยนนะ
ระวังขี้โคลนไปไปเดินเข้าไปทางนี้ได้เลยลูก จะเป็นขี้เปิดขี้โคลนนิดนึงอันนี้ก็พี่พี่เปิดเหมือนกันอะ
ที่เปิดแล้วมาทางนี้ไหม
เนี่ยก็เดินข้ามได้อยู่เนี่ย
ไปได้อยู่นะนะ
เนี่ยขี้เปิดเนี่ยอ้อมมาทางนี้เลย ตรงนี้มันเป็นน้ำนิดนึงร้านนี้ของเราครับ
ใช่
มาเลยครับมาเลยเรามาปิกนิกกันวันนี้นะเรามีอะไรมากินกันบ้างอะ
เว้ย
โอ้
เปียกใช่ไหม
มันหล่น
หรือว่าเขาเพิ่งรดน้ำหรอโอ้โห ตรงนี้เปียกเลย ถ้างั้นโอ้โหเปียกเต็มเลย ไม่ไหวแล้วถึงว่าไม่มีคนเลยอะ
ควายแฉะเลย
แฉะ แฉะเปอะเปียกค่ะตอนนี้
มันไม่จะขึ้นรถเลยใช่ไหม
เขารดน้ำเหรอโอ้โหเปียกมากอะเปียกเฉอะแฉะเปอะแปะเลยครับ อุ้ยหือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
โหมัน ฮะจริงปะ
ใช่ใช่จริงโอ้โหเนี่ยยุบเลย
แม่เจ้า
แม่เจ้า
ย้อนกลับไปเอาเอาเอา
ไม่ได้เนี่ย
แต่ไอ้แฉะ
หือ
อันนี้แฉะมากเลย
โอเคนี้ได้ทางนี้ได้ โหแฉะมาก
ชอบวะ
แฉะ
แฉะเปิดเปียกถึงว่าไม่มีใคร <laughs> เปียกสุดๆโอ้ในที่สุดก็ได้ฝั่งนี้แล้วแห้งแห้ง
เสื้อเชือบ
ไม่เปียกเหมือนฝั่งนู้นนะ เอาล่ะตอนนี้เริ่มปูกันก่อนนะครับ ปู
ไทยไทย
ปูผ้า นี่คือร้านหญ้าเขียวนะครับแห่งบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรวันก่อนน้องภพมาดูงานบอลลูนนะที่นี่แหละ โอ้ตอนนี้เราจะปิกนิกกันที่ผืนใหญ่มากๆเลย ตุงชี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 โอ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ ป๊าป๊าจะตุ้งชี่น้องภพอ่ะ น้องภพชอบมากครับเสื้อช่างเสื้อช่างเสื้อเด็กช่าง
เด็กช่าง
อันนี้น้องภพอยู่แก๊งประชาอะไรลูกประชาชื่นหรือประชาชน
ประชาชน
บูรพันธ์หรือหรือบูรพาไปและมัวแล้ว <laughs> บูรณพล เฮ้ย อะไรกัน
ฟูคินมาแล้วฟูคินมาแล้ว
นี่เปิด นี่เปิดเปิดกันแล้วเหรอ เปิดกันแล้วเหรอ
ระเบิดปิงปอง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ยังไม่ตาย
จะรีบเปิดกันไปถึงไหนเนี่ยอันนั้นเขายังไม่ได้เปิดเลยน้องภพเขายังไม่ได้ใส่เสื้อช่างเขายังไม่เป็นแก๊งเลยรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้อันนี้รีบรีบจะเปิดกันมากเลยตอนนี้หิวกันแล้วหรือยังครับ
นี่แหละ
หิวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วมานั่งกินลูกชิ้นชิ้นกันดีกว่า
เอ้ย
โอ้เฮ้ยเรามีลูกชิ้นมันถุงๆเลยนะ
ลูกชิ้นมาหนึ่งถุงครับผม
เยอะมาก เยอะมากพอเปล่าไม่รู้เนี่ย
เยอะมากของหนู
ไว้กินทีหลัง
กินแล้ว
เอ้ย
นี่ให้พี่พลด้วย โอ้สองไม้เลย อันนี้ของพี่พลใช่ไหม เฮ้ย
เอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เหลือไม้สุดท้ายทุกคน
เฮ้ยของของของข้า
เอ้ย
เหลือไม้สุดท้าย
ข้าไปก่อน
เอง
เฮ้ย
เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวก่อนทุกคนทุกคนหยุดแป๊บหนึ่งเฮ้ยเหลือไม้สุดท้ายเอาละใครจะได้เป็นเจ้าของไม้นี้ไปเราจะต้องมาตัดสินด้วยการเปิดศึกชิงลูกชิ้นไม้สุดท้ายกันมาขอหน่อยขอหน่อยเอามานี่
เฮ้ยชิง
ชิง
นี่ลูกชิ้นไม้นี้ใครจะได้เป็นเจ้าของไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายแห่งเกาะหญ้าเขียวนี้
พี่กัดดันหนูอะ
พวกเจ้าต้องเปิดศึกกันแล้ว
งั้นเขาหน้าเข้าไปใกล้ลูกชิ้น
เปิดศึกระหว่างสามสถาบันสถาบัน บูรพันธ์
บูรณพล บูรณพล
บูรณพล โอ้ยประชาชน แล้วก็กนกอ้าว
กนก
ไม่ได้ไม่ได้ชิ้นนี้ต้องเอาไว้ก่อน อ้าว ก่อนอื่นทุกคนก่อนที่จะได้ลูกชิ้นไม้สุดท้ายนี้ไป ไปแปลงร่างกันก่อน กดปุ่มแปลงร่างเร็ว ว้าอ่าฮะตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดศึก มาทางนี้ครับ เฮ้ยนั่นนะทำไมคนนั้นมันอาวุธเยอะกว่าชาวบ้านเขาล่ะเนี่ยเดี๋ยวอาวุธของเจ้าคืออะไรอาวุธของเจ้าคืออะไรมาถึงเปิดก่อนเลย
ปืน
ปืนมีอันเดียวจะสู้เขาได้เหรอปืนจิ๋วกระดิ่วคิ้วนะเอานนเอามาเอาหมดเลยอ่ะหมดเลยอ่ะเอาเปรียบเขามากเลยนี่อะไร
มีดแล้วก็ระเบิดป๊อกแป๊ก
สปาร์ต้าระเบิดป๊อก
มา
สถาบันอะไรกันมั่งเนี่ยเออ
อันนี้ มาคือบุญพล
ว้า
บุญพล
ว้า แล้วแล้วสถาบันอะไรอ่ะสถาบันอะไรมาจากสถาบันไหน
มาตามมาแล้วไปเร็ว
อย่างเดียว อย่างเดียว มาจากสถาบันไหนไม่รู้สถาบันลื่น สถาบันไหนลูกมาจากมาจากสถาบันไหนครับ
หนึ่ง ประชาชนประชาชน
ประชาชนและนั่นล่ะ
บานชื่นบานชื่น
บานชื่นโอ้โหวิทยาลัยบานชื่นบาน เอาแล้วครับนี่จะเปิดอย่างเดียวพร้อมเอ้ยลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นกองกลางก่อนพร้อมหรือยังศึกชิงลูกชิ้นไม้สุดท้าย
ยินปึ้ง
แห่งเกาะหญ้าเขียวบึงสีไฟ ใครจะเป็นเจ้าของเอาละพวกเจ้าพร้อมหรือยังที่จะเปิดศึก
สามสามกระจายกันก่อนเออโอเค
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ว้า
พี่กันหนูไม่มีแล้ว
บานชื่นบานชื่นความไปแล้ว สถาบันอะไรนะเนี่ยอันนี้ ตายแล้วเหรอโอ้โหระเบิดปิงปองป๊อแปะโอ้ความเฮ้ยทำไมตายง่ายอย่างเงี้ยสองคนนี้อ๋อแค่ล้มแค่ล้มแค่ล้ม
แล้วสามารถฟูเมื่อไหร่
แค่ล้ม โอ้โห โอ้โหนัวเนียแล้วตอนนี้ไม่รู้สถาบันไหนตอนนี้นัวเนียกันหมดไม่รู้สถาบันไหนเป็นสถาบันไหนล่ะ พี่กัดกนกใช่ไหม เออ ประชาชน เอาโหลุกกันขึ้นมาได้เอาละเมื่อกี้แค่ล้มใช่ไหมยังไม่มีใครตายใช่ไหม หาเรื่องมา ฟันกล้อง ยังตัดสินกันไม่ได้
อะไรละ
โอ้ยเจ้า โอ้ยเจ้า โอ้โอ้ยเจ้าโหโยนใส่ โอ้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  โอ้ ตอนนี้ตอนนี้สถาบันบานชื่นบานไปแล้วครับตูด โดนลุมโดนลุมโอ้ตอนนี้สามัคคีกันชั่วขณะใช่ไหมทั้งบูรณพลแล้วก็กนกใช่ไหม อะไรนะประชาชน
ไปสิ
กนกเอา ประชาชนและบูรณพลใช่ไหมเนี้ย ใช่ไหม
เฮ้ย
เอออุ้ยโอ้โหอ้าวโอ้โหอุ้ยโอ้โหโดนยิงโดนยิงจะเหลือไหมเอาเอาลุกได้ลุกได้โอ้โหใจดาบโอ้โห โอ้โห เคลี้ยง โอ้ยโอ้ย เหมือนโดนระเบิดป๊อแปะ เฮ้ยชัว ยังไม่ตายยังไม่ตาย แค่เซ โอ้โหฟันกัน โอ้ระเบิดปองแปง ว้าวโยนระเบิด โอ้ ตอนนี้สนามของเรานะคะฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลยเพราะว่าสามสถาบันนะคะตีกันเปิดศึกกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านโอ้โหฟันกันโชว์ โอ้โหล้มแล้วล้มอีกคว่ำแล้วคว่ำอีกโอ้โหเท้าชี้ฟ้าเลย สปาร์ต้าสปาร์ต้าจิ้มเอวได้แต่จักรจีนิดๆอะนะ ไอ้จ่า โอ้ โดนฟันเข้ากลางหลังเป็นไงครับโอ้ตายด้วยคนข้างๆสถาบันข้างๆก็ตายด้วย อันนั้นตายเอง วัดกันแล้ววัดกันแล้ว ทับกันแล้วทับกันแล้ว โอ้โหอันนี้คือท่าไม้ตายเดี๋ยวอาวุธอยู่ไหนอาวุธอยู่ไหนครับปืนอยู่ไหนครับ คุณกนกกนกเอ้ยบุตรประชาชนประชาชนสถาบันประชาชนอาวุธอยู่ไหนแล้วหายหมด ไม่มีแล้วอาวุธเกลี้ยงล่วงนู่นหรือเปล่าอาวุธไปล่วงอยู่ใต้ต้นไม้ ใช่ไหม เออโถทำอาวุธหล่นดีนะเอาหนังกระติกเอาหนังยางมัดไว้ไม่งั้นความเออหันมาทางกล้อง ตอนนี้หันมาทางกล้องเอ้ยจ้ะ โอ้ยจ้ะโอ้ยจ้ะโอ้โหระเบิดระเบิดป้องแปงไปทางนู้นละ ระเบิดป้องแปงเอ้ยจ้ะ โอ้ โห มันช่างโหดเหลือเกินโอ้ซัดกันแบบไม่ยั้งสามสถาบันนี้โหดสุดโหดสุดในเมืองพิจิตรเลยใช่ไหม โอ้
สุดแล้ว
นี่ไปถึงไหนกันเนี่ยนี่จะซัดกันไปจนถึงริมสุดนู้นเลยใช่ไหม โอ้โหโอ้โห วันนี้อือหือฟางปืนเลยเหรอครับโอ้ยนนนสไลเดอร์สไลเดอร์ เออเอาละเหลือสองสถาบันและอีกสถาบันหนึ่งหนีตายไปแล้วครับ อีกบานบานชื่นหนีตายไปแล้วเหลือประชาชนกับบุรณพล เอือ <laughs> หมุนหมุนหมุน เอา
พี่การเริ่มแล้ว
เอ้า สถาบันประชาชื่นหายไปไหนอะ เฮ้ยหนีตายไปแล้ว ฮะกนกหายไปแล้วเอ้ยบานชื่นเอากนก กนกหายไปแล้ว อุ้ยนั่นเอากนกมันไปซุ่มโอ้มาแล้วเออ ประชาชนคว่ำไปบูรณพลจะสู้ได้ไหมเอ้ยโดนไปอีกหนึ่งโอ้ย เออ ตีตูดเลยเอาสปาร์ตาตีตูดเลย โอ้เออ เออเออนั่นตีตูดอันนี้เขาเรียกว่าสถาบันแก่รังแกเด็ก เออโดนยิงเออเออ เออ หัวเราะ เอาละยิงโป้งระเบิดปิงปองว้า ชู เออเออ สรุปใครชนะเนี่ย
อุ้ยยานมาแล้ว
สรุปว่าตอนนี้ไม่มีใครชนะเลย นี่
กินเอง
บังเอิญว่าเรามีคนกินอยู่ มันมีอยู่สี่ลูกพอดีเอาไปแบ่งกันคนลูกแล้วกัน โอเคไหมเอาไปแบ่งกันคนละลูกกันแล้วกันมือเจ้าเปื้อนมากเลยเจ้ายังห้ามหยิบโอเคไหม
เล่นอีกก็ได้
แบ่งคนละลูกเนาะแบ่งคนละลูก
ฉันเล่นอีกนะ
โอเคแบ่งคนละลูกไหมสามสถาบันแล้วก็ปองดองกันซะนะ อย่า อย่า อืมอืม
เล่นระเบิด เล่นระเบิด
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เช็ด ปาด
สรุปแล้วค่ะคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิ้นร่วงเดี๋ยวลูกชิ้นร่วงขอกรรมการก่อน เดี๋ยวลูกชิ้นร่วงพื้น
สถาบันนี้ชนะค่ะ
ห่วง
เด็กบ้านอาชีวะ
ในที่สุดเด็กบ้านอาชีวะ
เป็นเด็กบ้านเนี่ยไม่ต้องใส่
เออเด็กบ้านเออใช่ อย่าลงไปไม่ขี้ดินขี้หมามีขี้หมาระวังขี้หมานะ ลงกันเยอะๆเนี่ย
เอาระเบิด
ลงไปเนี่ยไม่รู้มีฉี่หมาหรือว่าขี้หมาฉี่แมวไหม
เรามีเวลาไม่มาก
อี เรามีเวลาไม่มากเพราะตอนนี้เราจะมืดแล้วเอาละ ลูกชิ้นไม้นี้สรุปว่า ได้กินกันทุกคนเลย อันนี้เรื่องจริงเรื่องปลอม จะปลอมแต่มันจริง อยากจะปลอมแต่มันจริง
ทันละ
คันแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้มีขี้หมาแล้วค่ะเปื้อนคัน
เล่นต่อได้ไหม
ฉี่แมวด้วยคันฉี่แมวปะ
เราเล่นต่อกันไหม
อีกนะตอนนี้ถ้าใครหิวนะตอนนี้เราไปกินน้ำกินลูกชิ้นกันก่อนสรุปว่าเราชนะกันหมดเอาไปแบ่งกันกิน
เป็นเกมลูกชิ้นที่เท่ที่สุดในโลก
จ้ะ ฝานเลยเชื่อเชื่อเชื่อโอ้โหหันขาหันขาหันขาหัน หันอย่างนี้นี่เอาไปทำขาหมูได้เลยวะ หันเอาไปทำสเต็กเย้โอ้โหฉลองเสื้อฉลองสถาบันเย้
มีการหมุนตัวอย่างเงี้ย
อ้าวโอเคได้เวลากินลูกชิ้นแล้วครับโอ้โหเย่
เว้ย
ทับอีกเออเออจ้ะโอ้โหโอ้โห
วางไว้
เออ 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 ตายแล้วตายอีก ฝัน แทงตัวเองเหรอลูก ไหนมีใครปูดบ้างมีใครปูดมีใครได้ปูดแล้วมั่งของแท้ใครของแท้ได้ปูดแล้วมั่งฮะ เอ้ยจ้ะ ไหนมีใครปูดตรงไหนแล้วมั่ง เอ้ยตีกอล์ฟโดนหมดเลย ตีกอล์ฟตอนนี้พระอาทิตย์สวยมากเลย นี่เห็นไหม โหเปิดศึกสามสถาบันเอาละตอนนี้พวกท่านถอดเสื้อสถาบันได้แล้วถอดเสื้อสถาบันได้โอ้โหเอาเอาตีกอล์ฟทีเดียวกระจายกระจุยอ่ะโห นี่มันเป็นท่าไม้ตายของกนกเหรอ ตีระเบิดปิงปองโอ้เขาเรียกว่าตีระเบิดปิงปอง
เมื่อกี้ไปจัดออกได้
เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะเออ
หนีเร็ว
อืมเอาละโอเคถอดเสื้อสถาบันของพวกท่านออกได้เพราะว่ามันร้อนมากเลยตอนนี้
หนูมีแม่ตรงนี้หนูจะจำ
อ๋อเหรอโอเค อย่างได้ อย่างเท่ของแท้ของแท้ พักยกแป๊บหนึ่งกินลูกชิ้นพี่พลบอกหิวแล้ว อุ้ยรถตำรวจมาโน่นแป๊บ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 อยู่ตรงนู้นอ่ะ โอ้
เอาแล้ว
เน่า เน่าแป๊บแป๊บแป๊บตรงนู้นเลย
แถวนี้เขาแจ้งหรือเปล่า
โอ้คนแถวนี้เขาแจ้งเปล่าพวกนี้ยกพวกตีกันในสามสถาบันเนี่ยอุ้ยเอาแล้ว อุ้ยแต่มันเลยไปแล้วอะ
เก็บเสื้อ
เก็บเสื้อสอบก่อนอุ้ยนอนนอนไฟแป๊บแป๊บแป๊บเลย แต่รออะไรอยู่แล้วตอนเนี้ยนี่ ตอนนี้ได้เวลาปาร์ตี้ลูกชิ้นเอาลูกชิ้นอยู่ไหนล่ะ
หมด
เกือบหมดแหละปาร์ตี้ลูกชิ้นและเป๊ปซี่
ขอน้ำแข็งนะคะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม บอดแบด
นั่นก็คือเสียงตด
เสียงตดปาป๋า
เสียงกด
เสียงตอนอะไรนะกบ
เสียงกด
กด เสียงกบบนผ้า บรรยากาศปิกนิกของเรา สุดยอดอุ้ยวันหลังเอาแบบปิ้งย่างมานั่งจิ้มกินไหม เอาไหมเนอะหมูกระทะปิ้งมาพบอะไรขี้เกียจมานั่งปิ้งอย่างเงี้ยปิ้งเสร็จพร้อมห่อกินยัดยัดปากเลย <laughs> ปิ้งพร้อมมาจากบ้านตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว
ตกไปตรงดินเหรอ
เดี๋ยวจะได้กินเครปกันอีกหนึ่งชิ้นคนละชิ้นเอาละว่าวจะขึ้นแล้วอันนั้นว่าวอะไรครับ
ตา
นกฮูกตาโตว่าวจะขึ้นแล้ววันนี้
ก็ตาเฮ้ย
อันนั้นนกกระปูด ป้าป้าไม่ได้เอาว่าวมาแต่แต่วันนี้ไม่มีลมนะพี่กัส น่าจะต้องวิ่งขาลากอะ <laughs> ว่าวไล่ว้า <laughs> ว่าวไล่กัดตูดพี่กัสเลยเมื่อกี้ แล้วจะขึ้นได้ไหมว่าวจะขึ้นได้ไหมวันนี้ เออเฮ้ยตรงนี้มันมีไฟพอดีเลยเมื่อกี้ว่าวไล่กัดตูดพี่กัสเลย ขาดเดียว
แต่เรื่องนี้ได้
<laughs> ปาก
<laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.